สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั้มไลค์นะครับ จะเป็นไลค์อีโมจินั่นเองนะครับ ว่าการกดไลค์อีโมจินั้นนะครับ เพิ่มยังไงก็สามารถดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า kmm-th แบบนี้นะ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนั่นเองนะครับ ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วทำการลงชื่อใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิก ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้อีเมลนั้นก็มั่วได้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็มั่วได้นะ แต่ก็ทำการจดเอาไว้กันด้วยเนาะก็ทำการจดเอาไว้กันเลยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้กันด้วยนะครับอ่าเมื่อทำการกรอกแล้วนะครับทำการติ๊กแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนว่าไม่ใช่บอทเนาะอ่าแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยอ่าแล้วผมจะมาลงชื่อก็ใช้งานกันเลยนะครับ อ่าเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram เนาะที่มีบริการแนะนำทั้งสี่นี้นะครับ แล้วก็มีหมวดหมู่อื่นอีกนะอ่าเป็นแพลตฟอร์มตัวอื่นนั่นเองนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูกันเอาเองได้เลยนะครับเนาะอ่ามันก็จะเป็น basic นะครับว่าที่ว่าเป็นการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ หรือเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะอ่าหรือเพิ่มเพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวแฟนเพจนะครับติดตามแฟนเพจอะไรก็จะมีเพิ่มหมดเลยนะครับเนาะในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีต่างกันอ่าทุกคนสามารถมาเลือกดูได้เลยนะครับ ว่าต้องการบริการตัวไหนนะครับเนาะก็หรือว่าก็สอบถามในไลน์กันได้นะครับเนี่ย add ไลน์ไปได้เลยนะครับด้านขวาล่างอ่าผมก็จะมาได้กับฟังก์ชันด้านบนนะ ให้กดไปที่หัวข้อ Facebook ตัวนี้นะครับแล้วดูตรงหมวดหมู่กันใหม่อ่าก็จะเป็น Facebook ล้วนเลยนะครับเนาะในวันนี้ผมก็จะมาทำหัวข้อ Facebook นะครับผมก็จะไม่ได้ไปสนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นเนาะอ่าก็กดไปที่ข้างบนได้ส่วนผมนี่จะเป็นไลค์อีโมจิตัวนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะว่าต้องการหน้าแบบไหนเขาก็จะมีหน้าต่างๆเลยนะครับเนาะอ่าทุกคนสามารถเลือกได้เลยนั่นเอง ผมก็จะเอาเป็นกดหัวใจนะครับ ก็คือบริการตัวนี้นะอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยเป็นลิงก์โพสต์นะกดไปที่อ่าวันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะครับ ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอ่าปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะกันด้วยนะครับทำทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วกดวางไปได้เลยอ่าแล้วนี่คือหัวข้อนะครับ เป็นหัวข้อปริมาณก็ให้ทุกคนนะครับทำการใส่ปริมาณไปได้เลยนะครับ ยอดไลค์อีโมจิผมก็ปั๊มไปห้าสิบพออ่าพอค่าบริการขึ้นมานะครับ ทุกคนกดสั่งซื้อไปได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็ได้ยอดไลค์แล้วนะครับอ่าในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะจะมีประวัติการสั่งซื้อบอกนะครับเลขออเดอร์ตัวนี้สำคัญ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับอ่าสามารถแจ้งเขาได้เลยเพียงแค่กรอกเลขออเดอร์ตัวนี้ไป แล้วก็จะมีหัวข้อทุกอย่างบอกเลยนะครับ เราซื้อวันที่และเวลาไหนนะครับ หัวข้อลิงก์นะครับมีทุกอย่างเลยนั่นเองอ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า อั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าใครนะครับสนใจและสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีแบบ อ่า เป็นสแกนแนบสลิปนะครับ อ่า ทุกธนาคารเนาะ เราสามารถเอาสลิปนะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลย อ่า หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับ คำแนะนำตรงกลางเนาะ อ่า ในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น อ่า ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงิน อ่า หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับ ว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็นสั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลย อ่า แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่า อ่า อยากให้แอดมินเร่งไวๆเลย ก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ อ่า สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง อ่า ก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่า ลิงก์ของเรานะครับ ก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม อ่า หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละ อ่า ส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ อ่า ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เป็น ห้าสิบเอ็ด คนเนาะ อ่า ก็เพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลย ก็เร็วดีนะครับ ถ้าใครนะสนใจปั๊มไลค์อิโมจิแบบนี้นะครับ ปั๊ม อ่า ผู้ติดตามหรือถูกใจหรือปั๊มอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ หรือจะมาใช้บริการแพลตฟอร์มตัวอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ อ่า มาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับ สำหรับการใช้งานเว็บไซต์ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ